วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะจีนนิกายรังสรรค์หรือว่าที่เรียกกันว่าวัดเล่งเน่ยยี่สองค่ะ ต่อมาคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย โดยวัดมังกรกมราวาสหรือว่าเล่งเน่ยยี่ ได้มอบหมายให้พระเดชพระคุณพระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจิรยาภรณ์หรือว่าที่เรียกกันว่าท่านเจ้าคุณเย็นเชี่ยว เป็นประธานดำเนินการจัดสร้างฝ่ายสงฆ์โดยเปิดให้พุทธบริษัทไทยจีนได้ร่วมบุญในการจัดสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีนายแก้วขวัญ วัชโรไทย เลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้ดำเนินการขอบรมราชานุญาตจัดสร้างวัด จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทั้งนี้มีพระบรมราชานุญาต ซึ่งในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามว่าวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ ปัจจุบันวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ สร้างเสร็จสมบูรณ์รวมระยะเวลาดำเนินการกว่า สิบสอง ปี ในบริเวณวัดประกอบด้วย วิหารต่างๆที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรม ตามแนวปรัชญาและคติธรรมทางพระพุทธศาสนา จีนนิกายฝ่ายมหายาน อันประกอบด้วยวิหารพระกวนอิมโพธิสัตว์ วิหารหมื่นพุทธเจ้า วิหารบุรพาจารย์ ห้องปฏิบัติธรรม ที่พำนักสงฆ์ และโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ หรือที่เรียกกันว่าวัดเล่งเนยยี่สอง ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ผู้คนนิยมไปทำบุญอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานคร แถมยังเป็นหนึ่งในโครงการไหว้พระเก้าวัด ซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของผู้ที่นิยมทำบุญไหว้พระ